เออเอาลมไว้ก่อน เอ้ย เอามากินแล้วมากินแล้ว น้องปลา บ้อนกันสุดฤทธิ์ เอาปลาสมๆนี้ยังไม่พอทับทิมแต่
ครับทิม
เพิ่งเอามาลงใหม่บ่
บ่แล้วมันเกิดอยู่กับนี่แล้วเลี้ยงมันอยู่นี่ติ
อ๋อเฮ็ดวานแต่พุ่นพุ่นตั้งแต่พุ่นน่ะแล้วมันก็มาเกิด
มันก็เกิดอยู่ดีก็เลี้ยงมันจังซี้แหล้ว
อืม มันก็เพาะพันธุ์กันเอาเอง
อ่า
โอ้โห แต่ก่อนบ่เห็นนะสีสม
เขาขัง เขาขังไว้ในร้านอาหารเขาขังไว้ใน ท่อซีเมนต์เขาขังไว้ในสระ
ๆอ๋อ ยอดไปเลย โอ้ ตอนนั้นน้ำนิดเดียวตอนนี้ขึ้นมาเต็มตลิ่งอีกแล้ว เป็ดน้อยเล่นน้ำสนุกสนาน อืม อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หลายโตเลยทีเดียว
หากินเขาคือกันกับเฮานี่
<laughs> จืดนิดหน่อย <laughs> อ
ของอาหารต้องให้อาหาร
ืม
อยากให้ออกไปพุ่นอยากให้ไปเล่นอยู่พุ่นเพราะว่า มันจะได้กว้างขึ้นน้ำมันสิบ่ได้เสียอันนี้ มันหลายอ่ะมันเยอะมันเลยเฮ็ดให้น้ำมันขุ่น
อ๋อ ซุ่มปลาเนี่ยนะ
นั่นแหละ แต่มัน
พอสิ
หลายปริมาณมันหลายมันก็เล่นน้ำ ต่างตัวต่าง
อ๋อ อืม เอามันสิไปอันใดล่ะพ่อถ่ายมันไปพุ่น
ก็นี่ไงแถวนี้
เอาแล้วมันเขาให้เขานาเขาเสร็จก่อนบ่หรือจั่งใดค่อย
ก็ให้มานี่แหละ
อ๋อให้มันไหลตามนี่ไปเนี่ยนะ
เราก็จะมาล่องของเขานี่
อืม
บางส่วนเขาก็จะออกมานี่
เอาแล้วเวลาเราเก็บเขาเรามันก็สิบ่ ยำเล่นกับปลาเด้
เอาวันนี้น้ำมันก็จะน้อยลงมันน้ำสาลดลงเดี๋ยวก็เขาไปอยู่ในสระด้วยเขาก็จะ
อ๋อก็กลับไปหม้องเก่าเนี่ยนะ
เขาก็ออกเขาก็กลับขึ้นไป
อ๋อรู้จักความอยู่ตัวนี้ รู้จักธรรมชาติดี อืม
นี่แสดงว่าเขากลับตัวขึ้นเรื่องเขาย่ามมื้อเช้าเขาออกหากินเลยสินะ
อ๋อ ฉลาดจังเลยน้องปลา อย่า
บอก แต่มาคง
อืม
บ่กิน
บักคุ้ง
ข้าวตัว
เออบักคุ้งอยู่บ้านยังเหลืออยู่เลยว่าสิตำส้มตำเพื่อสุขภาพไปกินอยู่
ส้มตำเอาไม้เราเมื่อก็ไว้จะกินซุปอีกตัว
เอาเตี๋ย
เขามันกินได้แล้วซุปมัน
อืม
เลี้ยงได้ตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
เขาก็น้อยเขาก็ใหญ่แล้วนี่
เดี๋ยวค่อย
ใส่ได้แล้ว
เอาไปเก็บหาแนวใส่
นี่เฮ็ดส้มตำก็ได้นี่
อืม ยามหนาวๆกินซุมนี้มันค่อย เข้ากัน
บ่มันก็
อืม
สี่ห้าหกหน่วยก็กินบ่เบิดแล้วคนสามสี่คน
อืม เขียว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  อืม เก็บถั่วเขียว
เอาลวกใหญ่เขาน้อยๆบ่ต้องเอา
อุ้ยมันมีหนอนด้วย
นี่เขาต้องมีเพราะว่าเขา
เว้ ย
ก็ต้องอยู่
เฮ้ย หาแนวใส่
เขาก็ต้องอยู่แบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเขาก็พึ่งพากันไง
ต้องพึ่งพิงพึ่งพิงพากัน
จากนั้นเขาจะอยู่ได้สิ
พึ่งพาอาศัยกัน มาเอาอย่างว่าใส่เดียวแบบสินี่ เอาถั่วเอ้ยเอาไอ้กะมังป่ะ นี่คาปุ๋ยอยู่
ยังไม่ใส่ดอก10 บาท
สวดยอดไปเลย เอาเวลาพ่อปลูกเอามาเอามันเป็นเมล็ดติหรือว่าเอาจังใด
เอาเม็ดมันสิ
อืม เอาเมล็ดมาปลูกนะคะถั่วฝักยาว อืม
เม็ดมัน
สวยงามสวยงาม
เมล็ดแล้วก็ดูแล
อืม
อันนี้ปลอดสารพิษเลยไม่ได้มีสารเคมีเลยนี่
โอ้ ลัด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 
เพราะว่าตัวนี้บ่ได้ใช้สารเคมีเลยเขาก็สิต้อง
เอ
เขาก็บ่ ใช้น้ำหมัก
อืม
สารเคมีจะไม่ใส่เลย
สวดยอดไปเลยค่ะสวดยอดไปเลย ขอร่มนิดนึงฝนเริ่มตกมาอีกแล้ว เราจะเดินเข้าไปดู ข้างในกันนะคะทีนี้ จะเห็นมีต้นมะพร้าวด้วยซึ่งอร่อยมาก นี่มะละกอโอ้โห
ก็จะบ่มได้แล้ว
อับลาบเลย
ยังไงมันต้องบ่มได้เลย
อืม
เอาไว้เดี๋ยวเขาก็จะสุก
อืมโหดกมาก
บ่ม ให้เขาเป็นต้นเขาก่อน
ๆอืม
เขาเลือกต้นเขาก่อนเขาก็จะหวานไง
อ๋อแต่เขาลืมต้นจังไดอ่ะ
ก็หมายถึงว่าเอามาบ่มไง
อ๋อฮะ เดี๋ยวคอยเอาแนวมาใส่ นี่นะคะอันนี้เราจะเอาไปบ่มกันนะคะ
อันนี้ก็บักฝรั่ง
แล้วก็บอกสีดา
สีดานี่ธรรมดาเพิ่นกินได้เลย้
โอ สีดาอร่อยมากแต่ก่อนมักแห้งตอนนี้ก็มักอยู่
กินได้เลย
เอามีเห็ดพร้อม
เห็ด
เห็ดกินบ่ได้
อันนี้กินไม่ได้
โห
ตัวนี้บ่ทันได้เฮ็ดอันนี้เขานี่เพราะว่าเขาคงสิบ่ไหวลูกเขาดกเกิน
ก็ ต้องเฮ็ดอิหยังให้อ่ะ
ก็ฝังเสาฝังหลัก
อ๋อ จั่งบ่เอน
เขาอยู่ มันจะล่มเลยโค่น มันจะโค่นเลย
อันนี้ลูกดกเกินนะคะ เราก็ต้องช่วย ให้เขามั่นคง
พยุงเขาไว้
มายงเขาไว้ ข้างในคืออะไร
นี่ก็ บวบ
โอ้โห มะบวบเรานี่เอง
ท่านได้ ก็มีอยู่ดอกลูกมันก็มีอยู่แต่ว่ามันน้อย
ลูกมันมีอยู่แต่มันน้อย
ลูกกำลังจะติดลูกเพราะว่าต้องอันนี้ต้องใช้เวลา
ใช้เวลานิดนึงมันถึงจะออกผลนะคะ เราจะซอกแซกเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
คนที่สองเขาค่ะ เขาบอกว่าลูกเป็นกรดเนี่ยหัวลูกมันหย่อนค่ะอาจารย์คะลูกก็มีอาการเหล่านี้คือว่า
อะซึบ เอ้ยเอ้ย เหม็นอะไรไม่รู้
ว่าเลี้ยวหาบ่เห็น
เขาตัวเล็กแล้วไม่เลี้ยงไม่โตแล้วเขาต้องได้ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะอาจารย์ก็คิดว่าส่งข่าวอันนี้แน่นอนคือว่า
น้องเป็ดสวัสดี สวัสด
ถ้าเด็กเล็กเนี่ยี อาการที่คนจะนึกถึงโรคนี้เนี่ย
สวัสดีทุกตัว สบายดีไหม
อาการ อาเจียนบ่อยหลังดูดนม
อันนี้คือน้องเป็ดของเราเอง
แล้วก็น้ำหนักและการเจริญเติบโตไม่แข็งแรงค่ะ
เสียงดังฟังชัดกันทุกตัว
มีไอเรื้อรังค่ะมีไอกลางคืน
Hello everybody Bye bye
มีปอดอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ในเด็กบางรายอาจจะมีปัญหาในการหายใจถึงอันนี้น่ากลัวนะ
โอ้ย นึกว่าแต่จะตักน้ำไปให้มัน
ว่าเทศนี้สิเน่ากินต้องเก็บไปไว้ให้กิน
อ๋อ มะเขือเทศ
อืม
นึกว่าแต่เบิดแล้ว
ทีนี้เราจะวินิจฉัยได้อย่างไรนะคะ การวินิจฉัย
มีหม่องใดอีกบ่นี่ มีแต่หม่องนี้บ่
อืม
Symptom and sign symptom ก็คือ
แต่ที่นี่
ผู้ป่วยเล่า
โอ้ย
เอ้ย
อาการให้หมอฟังแล้ว
คนนี้เน่าบ่ได้
ตก
เข้าไปทุกคนในห้องตรวจนะคะหมอก็จะใช้เวลาแล้วก็ให้คนไข้เล่าให้ฟัง
ฝนก็ตกปล่อยๆเปยๆมา
อาการเหล่านี้คืออะไรเขาเรียกว่า symptom นะคะแล้ว sign ก็คืออาการที่หมอตรวจคนไข้นะคะ
เก็บ
จากการตรวจ
นี่นะคะมะเขือเทศเรา
ดูอาการสำคัญแล้วก็นอนขึ้นนอนซิเดี๋ยวหมอตรวจดูซิ
แล้วอันนี้
จากการใช้ตรวจ
ก็คือ
เราก็จะพบว่าปอด
สุก เขาบ่สุก
อ๋อ บ้านสุก
นะคะท้องก็มีจุดนิดๆแต่ว่า
พอจะเอาวะ หรือว่าให้มันสุกก่อน
สุกก่อนให้มันสุกก่อน
โอ้โห นี่เป็นทางระบายน้ำนะคะ น้ำท่วมมันก็ระบายน้ำมานี่นะคะ
ต้องระบายน้ำเพราะว่าบ่ระบายบ่ได้
นี่เป็น
ถ้าบ่ระบายถ้าคันนา
น้องต้นข้าวเรา
ขาดเห็นบ่ฮ้อยมันขาด ก็ต้องมาแบก
อ๋อ
ถุงปุ๋ยมาปิดตรงนี้
อ๋อ คันแทนาจะขาดถ้าไม่ระบาย นั่นเอง
ต้องระบาย
ที่จะรักษาเบื้องต้นได้เลยค่ะ
อย่างนี้นี่เอ
อาการฉับพลันชัดเจนหรือมีอาการเลือดง่าย
ง แต่ปลามันบ่มีบ่พอทางพี่
ก็ได้รับการรักษาเบื้องต้นแล้วเราก็จะให้
ก็มีคือกันเขาก็อยู่ในป่ามันเป็นธรรมชาติแล้วพวกนี้เขาบ่ได้เลี้ยงไง
ยารักษาโรคกรดไหลย้อนนี่แหละ
อ๋อ
ผมบ่เลี้ยงเขาเขาก็บ่ฮู้จักสิมากิน
อาการไม่ดีขึ้นก็จะต้องได้รับการวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะ
อืม
มันก็ยังบ่คุ้นเคย
เช่น การส่องกล้องทางเดินอาหาร
อืม
โรงพยาบาล
กลับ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 
เราก็มี ผู้เชี่ยวชาญก็คือแพทย์หญิงน้ำทิพย์นะคะ
ตกใจกันไปไหนเนี่ย
ก็จะมา โทรประสานข้อมูลว่า ทางเพชฌฆาต อยู่ตรงหลอดอาหารหรือว่าอยู่ตรงกระเพาะอาหารนะคะจะได้แยกถูกแล้วให้หมอถูกนะคะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่ากลับทางเดิม
นอกจากนี้ก็จะส่งไปตรวจการเอ็กซเรย์กลืนสารทึบแสง
เราจะได้ยินเสียงวิทยุด้วยนะคะจะมีเสียงวิทยุเปิดอยู่คลอคลอเครือเครือไม่คลอเท่าไหร่ก็ดังอยู่
นะคะ ก็คืออันนี้ก็คุณหมอทางเอ็กซเรย์ก็จะดูว่า
นี่ต้นมะพร้าวแล้ว
กลืนเข้าไปแล้วหลอดอาหารทำงานอย่างไรนะคะ นอกจากนี้ก็มีตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์เพื่อจะดูการบีบตัวของหลอดอาหารเช่นกัน
โอ้ยโอ้ยมดกัดตีน มดกัดตริง
แล้วก็มีการตรวจ
เออ
วัดความเป็นกรดด่างในหลอดอาหาร
ไหนล่ะ อ่ะ
ซึ่ง จะได้ผลไวมากนะคะเราก็จะสามารถตรวจวินิจฉัยได้จาก
นี่นะคะต้นมะพร้าวเห่าลูกมะพร้าวเห่า3 หน่วย
การใช้แลบนะคะก็คือนอกจากซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจแลบบวกกัน
3 หน่วยอร่อยอร่อย
ก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าอันนี้เป็นโรคกรดไหลย้อนในภาษาที่เรียกว่าก็คือ
นี่ก็โอ่งไว้รองน้ำมีลูกน้ำยุงลายหรือเปล่าอ่ะแน่นอนมีอยู่แล้ว
เรียก หรือ gastroesophageal reflux disease นะคะบางท่านก็ให้บอกว่าคุณหมอหนูเป็นโรคกรดค่ะโรคเกรดค่ะ
ไปต่อนะฮะ เอาบอก
หรือหนูไม่ตกไหลย้อน
ละกอ
จะเอาไปตำนี่บ่ตำต้องคิดเอามาสดๆ
แต่เอาลูกนึงก็ได้ เอาอันใดพออันใดเป็นเตา
ก็เอาหน่วยพอดีพอดีหน่วย
อันนี้บ่
ไม่ตรงเอามือยาวมือยาวที่มันหนาๆนี่
น้อยๆหรือเอายาวๆยาวนั้นนะ
เดี๋ยว
ยาวนั้นนะ
เอามันแน่นเกินไปนี่ มันแน่นเกินไปนี่ก็ต้องเอาเขาออก
วิธีเลือกนะคะต้องดูอันหนาๆหนาๆเอาพอดี
แค่นี้ก็กินบ่หมดลูกเดียวพอเลย
เอาแบบพอดี
พริกมีแล้วอยู่บ้านเนาะ
บ่ใส่พริก
ไม่ใช่พริกกระจก
<laughs>
ไม่ใช่พริก
เรียบร้อย
เอาใส่นี่
อาหารเย็นวันนี้ มี มะพร้าว แล้วก็ มะเขือเทศ พริก
ถั่ว
ถั่วฝักยาว อร่อยอร่อย
มันก็เพียงพอล่ะ
ก็พอแล้ว
จะไปกินยังหั่น
<laughs> มีประโยชน์ด้วย สบายสบายท้อง
สุดยอด
สุดยอดไปเลย เรามาพักมันไว้ตรงนี้ก่อน
ของหวานเราก็มี ผลไม
ของหว้าน มียุงด้วย ยุงกัด
ยุงนี่บ่ต้องไปโอ้ถึงเพราะว่าคำว่าแห่งแต่หลายประเภท
<laughs> ซุกซุมเลย
อยู่บ่ได้เลยแหละ
ยุงป่า
ยืนบ่ได้เลยแหละ
มะพร้าวน้อย มะพร้อยน้าว นะคะ ตัดขั้นออกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตึง มันลูกหน่อยๆนึงมันมี มันบ่เปรี้ยวดิวะ <laughs> หรือกินได้หรอปะ
นี่หวานนี่
อ๋อ
เพราะว่าเขาแก่แล้ว
อืม
เขากิน
เห็นลูกมันน้อยๆอยู่ว่ามัน ยังเด็ก
มันหน้าแล้งเขาบ่
ๆอืม
ช่วงนั้นมันแล้งไงเขาเกิดหน้าแล้งเลยบ่ค่อยสมบูรณ์
อ๋อ
นี่จัก ประมาณ
อืม
2-3 เดือนมันก็สิ ขึ้นใหม่
อืม
ถือว่าเขาอันนั้นแล้วนี่
ค่ะโอเคแล้วกินได้แล้วใช่ไหมคะ ตึง
เห็นบ่
ต้องสู้เพื่อชัยชนะ อ๋อ แล้วก็กินได้เลยเลยโอ้โห
เฮ้ย กินเลย
นี่นะคะหน้าตาน้องมะพร้าวเรา ที่อร่อยที่สุดในโลก ชิมก่อนเลยแล้วกัน อืม อ่า
หวานมันหวาน
อืม
บ่เปรี้ยวน้ำมันกันมันเนื้อมันแข็งครับ
อืม อืม กินเนื้อไปแล้วเนื้อโอเคกินน้ำต่อ
น้ำ
อืม อุ้ยอุ้ย
หวานหอม
อืม อื้อหือ อร่อยมาก แฮ่ อืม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 
หอมด้วย
อืม
หอม
หอมหวานอร่อย ถูกด้วย เอ้ยฟรีด้วยให้ถูกด้วย อืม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 
มันฟรีด้วย
หมดแล้ว อร่อยมาก อืม แซ่บเบ๊จริงๆ แซ่บปาก เราสามารถกินเนื้อมาได้ต่อด้วยนะคะ เมื่อน้ำมันหมดแล้ว อืม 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 เล็มเนื้อมันออกมาได้ด้วย เอ สามลูก นี่กลับบ้าน ตกคอคลอ นี่มาชิม จะชิมเนื้อมันนะคะ เนื้อมันอร่อยมาก อืม พุยพุย เนื้อมันจะหนานะฮะ แต่ก็ไม่หนามาก ก็อ่อนๆ โอเค ฝนก็เริ่มโปรยปลายมาอีกแล้ว เดี๋ยวตอกแป๊กตอกแป๊ก แต่น้องเป็ดเล่นน้ำสนุกเลย ภารกิจวันนี้เสร็จหรือยังคะ ต้องทำอะไรอีกคะ
เพิ่นละมั้งแต่คงเขาบ้าน
อันนี้โชคดีหน่อยฝนมันตกช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ <laughs> เราไม่ต้องรด
ใช่ ใช่
<laughs> แต่ก็ตกเยอะไป ท่วมข้าวเกือบท่วมข้าวเลย
งานหลักก็คือให้อาหารเป็ดก็ให้อาหาร
ปลาแต่
ปลา
อืม
นอกนั้นก็ เจ็ดภาระก็คือเดินดูเบิ่งเขา ว่าเขา
อร่อย ให้ใจดีให้กินอีกรอบสอง เอากินเลยน้องป้า มือนึงนี่เบิดกระคุนึงเลยบอกเหรอ
มือของกู
โอ้โห สองคู่เลยทีเดียว
เพราะว่าต้องเร่งเขาให้เขาเจริญเติบโตกันค่อยปล่อยเขาแบบ คือว่าเขากำลังเจริญเติบโตนะเขาก็ต้อง
อ๋อช่วยเขา
ช่วยเขาก่อน
โตก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมาให้อาหารให้ไปหากินเองเลย
เอาพวก
นั่นเลย
ผักเอาพวก พืชพวกนั้นลงให้เขากิน
อืม
สั่งจะเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้มุมนั้นเราเอา
อืม
เศษไม้เศษหยังหมักไว้
อืม มันก็จะเล่มกินพวกใหม่จังสินะ
แม่มันจะเป็นพวกแพลงก์ตอนเขาจะฮุบนะ
อืมแพลงก์ตอน
เพราะมัน เนี่ยเป็น ไข่น้ำเพราะงั้นเป็นไข่น้ำมันแถวๆเพราะเป็นอาหารเขาเขาก็ โอ้ยหน้าแล้งน้ำเขียวก็ยัง
อืม เยี่ยมไปเลย น้องปลา
สบายสบายครับอ้าว ลงไป
กินเลยกินไปเลยได้โตไว หลังไหลนะคะมา ปื้ม
ได้ถั่วได้ มะเขือ
เฮ้
ข้าวแป้งก็กินไปแล้วกลับบ้าน
เย้
มันก็จบภาระหมดภาระแหละ
ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว
ภารกิจมันก็เสร็จ
เย้พร้อมกับไปได้กิน ผักผลไม้ปลอดสารพิษของเรานี่เอง อันนี้ก็ให้มัน เป็น นี่ต่อไปตรงนั้น นี่ก็เอากลับ บ้าน
ใช่
มีไข่ด้วยไข่เป็ดด้วยไปทอดกิน เราจะกินไข่ทอด ไข่ต้มก็ได้ ได้หลายเมนู เอาน้องมะพร้าวใส่เข้าไปด้วย
ต้องแยก
น้องถั่วด้วย
เอาไปด้วยกันไม่ได้มันจะแตก พวกนี้เขาก็ต้องอยู่นำกัน
อ๋อต้องแยกหมวดหมู่นะคะเอาไว้ด้วยกันไม่ได้
พวกนี้เขาต้องอยู่ด้วยกัน
น้องไข่ไปอยู่กับน้องถั่ว
เอาไปอยู่สิเขาอยู่ได้ ข้าวมาอยู่นี้
พาไปอยู่โน่น
น่ะเสร็จ
เรียบร้อย ก็ เก็บ ใส่รถ ชึบ เอาไว้ข้างหน้า
รถ
ซึ่ง อันนี้ก็แขวนไว้
จบ
เรียบร้อย ต้องเปิดไฟยังอีกให้
หมอช่วงนี้บ่เปิดเพราะว่า
อันนี้ปะ อาหารเพียงพอแล้วอ่ะ
เพียงพอแล้ว เราต้องเขา
เยี่ยมเลย
ไม่ต้องเปลืองไฟประหยัดไฟ
ดีดีดี
เดี๋ยวนี้
ดีจังเลย นี่เราก็ดูรายละเอียดกันนะคะเก็บรายละเอียด กันนิดนึง
ฝนตกมันโค่น มันตั้งข้างตั้งมันอยู่ให้ ตกมากเขาเลยโค่นลง
อ๋อ
มันบ่นอนเริ่มสิมาอาละวาดกันแล้วเพราะว่าเขา ไม่ต้องใส่ น้ำมันมันลาดอีกค่อยสิบ่
อ๋อ เราต้องใช้น้ำหมักไล่หนอนนะคะ หนอนจะได้ไม่มารบกวนน้องถั่วเรา แต่เราก็ใจดีให้กินอยู่ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วไป
เสร็จแล้วไปกันดีกว่ากลับบ้าน